ทุกคนค่ะวันนี้เรามาพักที่ช้างบุรีรีสอร์ทนะคะทุกคน วันนี้ห้องพักที่เลือกนะคะเป็น พูลวิลล่านะคะ ห้อง บี สี่ศูนย์เจ็ด นะคะทุกคนอ่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง เปิดเข้ามา เราก็จะเจอที่เสียบคีย์การ์ดก่อนด้านขวานะคะ
มาม่าหนูอยาก
ถัดมานะคะเราจะเจอโคมไฟ โทรศัพท์
มาม่าขา
อ่า โคมไฟมีสองฝั่งเนาะ อ่าพอเปิดม่านวิวตรงนี้นะคะเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะคะเป็นยังไง นี่ ก็จะเห็นสระว่ายน้ำรวมนะคะสระว่ายน้ำค่อนข้างมีหลายที่นะคะ ถัดมาก็จะเป็นโต๊ะทำงานมีโคมไฟ ถัดมาก็จะเป็นโซฟา เดี๋ยวเรามาดูวิวฝั่งข้างนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยค่ะทุกคน นี่ สระว่ายน้ำเล่นได้หมดเลยนะคะด้านซ้ายมือเราจะเจอ ชั้นวางของแก้วน้ำสองใบ มีกาน้ำร้อนมีถ้วยชงกาแฟ แล้วก็มีพวกกาแฟชานะคะ กล่องกระดาษทิชชู่ แล้วก็มีลิ้นชักส่วนด้านล่างจะเป็นตู้เย็นนะคะทุกคน น้ำอันนี้ทานฟรีค่ะ
ไปนะ
อ่า
มาม่าหนู
อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูด้านนี้ก่อนนะคะ
ไป
จะเป็นโทรทัศน์ขนาดใหญ่แล้วก็โต๊ะตั้งโทรทัศน์เนาะส่วนอันนี้ก็จะเป็น ที่ใส่ของ ที่ใส่ของนะทุกคนอ่ะ ก่อนที่เราจะไปดูข้างนอกนี้ เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันก่อนนะคะทุกคน เข้ามาในห้องน้ำ ซ้ายมือนะคะ จะมีไดร์มีที่แขวนผ้า มีแก้วน้ำสองใบมีสบู่นะคะ นี่อันนี้อันนี้ถังใส่ผ้าถังขยะ ที่วางของ แล้วก็ ชักโครก ถัดมาด้านขวานะคะ จะเป็นอ่าง แล้วก็อ่างเดี๋ยวนะทุกคนนี่ มองไปก็ จะเป็นแบบนี้ แล้วส่วนด้านขวาถัดมา อ่างอาบน้ำก็จะเป็นที่อาบน้ำแยกออกมานะคะ ส่วนอันนี้คืออะไรเอ่ยอ๋อ อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้า มีตู้เซฟ อ่า ถัดออกมาด้านนอกนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกัน อ่า ห้องนี้ถัดออกมา จะมีสระว่ายน้ำในตัวนะคะ นี่ทุกคน สระว่ายน้ำในตัว ส่วนอันนี้บ้านข้างอีกอีกหลังนึงนะคะ อ่า สระว่ายน้ำในตัว สระว่ายน้ำก็ ประมาณนี้นะคะทุกคน ส่วนวิว ทุกคนดูนะ ห้องที่เราอยู่อ่ะ เนี่ย วิวประมาณนี้เลย มีโต๊ะ นั่ง มีเก้าอี้ เก้าอี้สองตัว อ่ะทุกคนดู เดี๋ยวทุกคนดูวิวรอบๆนะคะ ที่ห้องวันนี้ที่เราพัก นี่นะ ก็คือ ติดทะเลเลย อ่ะเดี๋ยวทุกคนดูนะ ซูมไปที่ทะเลหน่อยเนาะ เห็นไหมคะทุกคน ภูเขาอยู่ตรงนี้ อ่า เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวหมุนให้นะรอบๆนะ เห็นบรรยากาศ อ๋อมีชิงช้าตรงนี้ด้วย ทุกคนเห็นไหม เดี๋ยวให้ดูนะ นี่ แต่ว่า ตรงนี้มันจะไม่มีบันไดลงไปนะคะทุกคน มันไม่มีบันไดลงไปก็จริง แต่เราอะ เดินจากห้องเราอะ เนี่ย เดินลงมาตรงเนี้ย เนี่ย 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 ตรงนี้ ก็ถึงแล้ว ประมาณนี้นะคะทุกคน วันนี้ก็ รีวิวห้องพักเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ